Mellow Podcasts. Mellow Music Release.
ปรบมือต้อนรับหนุ่มหล่อของเราฮะขอต้อนรับพี่โอ๊ตปราโมทย์นะฮะแล้วก็พี่ป๊อป
ขอขอขอโหมดเมื่อกี้ขอไม่มาขอเอา
พี่ป๊อปปองกูล
ปองกูลนะฮะ
ไม่ไม่เอาความเป็นดีเจเอาโหมดเมื่อกี้เอาโหมดที่ทักเพื่อนเมื่อกี้
ครับผม
เฮ้ยยินดีต้อนรับเว้ย
เออเอออย่างงี้มันจะถึงสนุก
เอ้ ย เอ้ย
เอามาตรงนี้เลยวะ
คุณจะมาอย่ามาอย่ามาเป็นดีเจเก้าศูนย์มันหมดยุค่แล้ว
ไม คืองี้
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบอกก่อนว่านอกจากเราจะคุยกันในวิดีโอแล้ว
ฮะ
เออ
นอกจากคุยวิทยุแล้วเนี่ยมีไลฟ์ใน
ฮะ
Facebook ด้วยของ Mellow เก้าเจ็ดห้า
Oh my god
ครับผม
Hi
Hi sis
เออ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 
Hi
Hi there
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เดี๋ยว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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฐานกลุ่มคนฟังคลื่นกูจะหายไปเพราะมึงเลยนะเพื่อน
ไม่ใช่จะไม่ไม่มีหายผมเคยทำงานอยู่ที่นี่
เออ ทำไม อ๋อ
ผมเคยอยู่เก้าเก้านี่
เอาคุณอยู่ขึ้นเออไอ
อ๋อ
เออเมื่อก่อน
เอฟเอ็มเก้าเก้าแน่เลย
กีฬา เอออ่ะก็ก็ใช่ไง
เออซอยเก้าเก้าครับลาดพร้าวซอยเก้าเก้า
ของดี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับผมไม่เคยผมเคยจัดรายการกับพี่ป๋อง
มาไม่นัดเลย อ๋อแล้ว
อืม
เออ
ทุกวันเนี้ย
พี่ป๋องกระบวนทองพับ
พี่พี่ป๋องเออพี่ป๋องพระเครื่องอ่า
เออเออเออ
ของดี
เออแล้วมาทำไมวันเนี้ย
มาพี่ป๋องไง
นั่นดิ
อ๋อมาที่ของโอเคโอเค
ป๋องอยู่ปะเนี่ยไม่อยู่เหรอ
ขอบคุณมาก
อ้าวผมกลับแล้ว
ไม่คือได้ฟังเพลงของพวกคุณแล้วเรารู้สึก
อ่า
เออ
ว่าเฮ้ยพวกคุณอยู่ในมุม dark เราควรจะ
เฮ้ยคุณฟังแล้วเหรอฟังแล้วเหรอ
ตั้งสติในการถามพวกคุณให้มากขึ้น
ไม่ไม่ ดู documentary
ดู
เอาดูดูยังดูยัง
นี่ไงไม่ได้ฟังเมื่อกี้คุณส่งมาแล้วนะ
ดูแล้ว
อ่
ใช่แล้วก็เพลงยิ้ม
เอาให้ฟังเบา
เออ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 
า นี่วันนี้วันนี้วันแรกเลยนะที่เดินสายแล้วก็เพลงเปิดวิทยุวันแรกนะวันนี้
ๆเออ เออ ชีวิตมันดราม่าอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อืม
เราก็น่าจะรู้เมื่อกี้เรื่องที่คุยกันเมื่อกี้เราก็น่าจะรู้
อุ้ย
พูดได้ไหมล่ะกูงั้นมึง
มันออกอากาศได้เหรอ
หมายถึงว่า
พูดนะ
คนฟังอ่ะคนฟังว่าเออถามให้คนฟังฟังไง
เออ เออ
เออ
เออเป็นยังไงบ้าง
เออ เออเป็นไงบ้าง
ก็ดิ
ครับผม
ไม่มีเขามึงอยู่กันยังไง
เออ
เออ
ไม่มีเขา
นี่คือเขาคนนี่คือว่านธนกิจนะ
เออเออเออ
เอาเหรอ
คนจุดเข้าสคริปต์
ช่วยดึงช่วยดึง
ช่วยดึง
คนดึงแม่น้ำทั้งห้าสายมารวมเป็นเจ้าพระยาคือคนนี้
เออเรียกว่าคนชัก
โอ้โห นี่ชักแม่น้ำชักแม่น้ำทั้งห้า
แม่น้ำ ชักแม่น้ำทั้งห้าไง
ถูกต้อง
อาร์ต
พูดถึงเพลง
ไม่ชักกับแม่น้ำอ่ะอย่าเว้นอย่าเว้นไกล
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เออ
ใจไม่ค่อยดี
ก็
เออ
ก็ออกจากที่นู่นแล้วก็มาที่นี่ไง
อ๋อไ
โอ้ถ้าพูดอย่างเงี้ย
เออ
อ
อีกแป๊บเดียวก็ต้องออกจากที่อยู่ที่อื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล็บกรุ๊บนะ
ไม่ อยากอยากรู้ก่อนพูดถึงเพลงยิ้ม
เออ ฮะ
อ่ะครับ
เพราะเวลาเรามีน้อยมาก
นี่ นี่นี่นี่ว่าธนกิจ
เออเนี่ย
เวลาเรามี
เอาจริงนะ
อ่ะดึงกลับมา
น้อยมาก
เอ้าทำไม
ไม่ต้องสนใจหรอกเพลงพี่ไปหาฟังกันคุยเรื่องส่วนตัวสนุกกว่าตั้งเยอะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวสิครับพี่
ได้ปะล่ะ
เอ้ยอย่าพูดอย่าพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อ่ะเอาพูดถึงเพลง
เอาก่อน
พูดพูดถึงเพลงยิ้มวัน
คุณดีกว่าอ่ะว่า
อันนี้
นี้เป็นเพลงเศร้าพี่เขาเป็นคนชอบยิ้ม
ถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วพี่พี่ไม่ได้ยิ้มไม่เฉยพี่นัทยิ้มด้วย
ครับผมเป็นยังไง
เออ
อ๋อ
นะครับ
เออเออ
คนมีความสุขแต่ว่า
ผมครับผม
เออ
คือจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษของ
ครับ
Apple Music
เออ
อ่า
ซึ่ง เขาก็ติดต่อมาว่าแบบมีโปรเจกต์สนใจจะทำร่วมกันไหม
เออ
เราบอกเอ้ยพี่ผมอยากทำเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นศิลปินอิสระแล้วไงแล้วก็คิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีนะก็เลยนึกถึงพี่ป๊อปว่าเฮ้ยตอนนี้คนเห็นอยู่กับพี่ป๊อปบ่อยมากแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากมีเพลงด้วยกันที่เป็นเพลงแบบ
อืม เออ
เป็นเป็น real music จริงๆที่เราจะแชร์ไอเดียด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยทำด้วยกันตอนแรกมันเป็นกำลังทองรอ
Yeah. กำนันทองหล่อ
เออใช่ใช่
เราไปแรปพอมันเป็นแรปแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นเพลงแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยเลยอยากได้เพลงเพลงที่
เออ
collab กันจริงๆแบบแชร์ไอเดียเพลงไปถึง เอ็ม วี ไปถึงเสื้อผ้าไปถึงคอนเซปต์ทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เลยได้ออกมาเป็นเพลงนี้เป็นเพลงยิ้มเป็นเป็น
อืม
special เป็น exclusive ของ Apple Music ครับ
yeah.
ซึ่งก็
ดูจากสไตล์เสื้อผ้าหน้าผม
อืม
อืม
แล้วคุณดูเป็นตลกคาเฟ่ในยุคแบบเก้าสิบจริง
ตลกแบบตลกตกอับ
เออตลกตกอับ
ตลกตกอับ
นี่ตอนแรกไก่จะแต่งหน้าไก่แต่งหน้ามาแบบใน
เป็นเพลงของปอยฝ้ายมาลัยพรป่ะวะ
documentary มาด้วยนะ
เออเออเออ
ใช่แต่มึงต้องยังคิดตอนพวกกูล้างด้วย
แล้วก็
เปลือกตาขาวไปสามวัน
คือไปหลายที่ใช่ไหมวันเนี้ย
กว่าจะออกเออวันนี้ไม่หลายที่
เออก็เลยไม่แต่งหน้าดีกว่า
ชั่งใจกันแล้วว่าอืม
เออ
ให้จบแค่ตรง เอ็ม วี ดีกว่า
เออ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 
จบแค่ตรงนั้นดีกว่า ไม่ไหว
พวกคุณตีความเพลงของคุณเป็นเหมือนโจ๊กเกอร์ป่ะ
ประมาณนั้นนะพี่ป๊อป
อืม
คือคนละแบบโจ๊กเกอร์เนี่ยเขาแผล แผลของโจ๊กเกอร์มันถูกมันถูกแปรสภาพกลายเป็นทำกลายทำให้เขาเป็นแบบนั้น
อืม
อ่ะฮะ
แต่แผลของเราอ่ะเราพยายามจะรักษามันนะ
อืม
ในในฝั่งที่เราเป็นในเพลงเพลงนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการเอาแผลเราไปแบบโชว์ว่าโอ้ฉันเป็นแผลใหญ่และแกต้องเข้าใจฉันไม่ใช่
อืม อืม
เราแค่จะบอกว่าเฮ้ยในบางมุมที่ที่กูอาจจะแข็งแรงไม่ไหวอ่ะก็เข้าใจกูหน่อยแค่นั้นเอง
อืมใช่ใช่
อืม
อืม
ใช่ใช่
ซึ่งเป็นเพลงที่เขียนมาจากประสบการณ์ตรงของพี่ๆด้วย
ประสบการณ์ของโอ๊ตปราโมทย์
ใช่ครับคือคืออืมเราด้วยแหละ คือเราไปคุยกับคุณปู่ยี่สิบห้าคุณปู่
ค่ะ
ครับผม
ยี่สิบห้าเนี่ยก็เราพี่ป๊อปแบบเป็นคน select มาว่าอยากได้ปู่มาทำงานกับเราอะไรเงี้ยซึ่ง
เออ
คนละปู่
ซึ่งจริง
<laughs> ที่บอก
ผมว่าพี่เขาชอบไปนวด
คนละ
ไม่อันอันนวด
ด้วยกันนะ
ชอบใช่ชอบ
อันนวดอันนี้อันนี้ปู่ยี่สิบห้า
อ๋อ
อ่าชอบนวดกับปู่ใช่เวลาชอบปู่ปู่ปู่ปวดหลังบ่อย
เออ เออ อ๋อปู่ปู่แก่
อ๋อ
ใช่
แล้ว
โอ้ยงานเพลงคุยเรื่องเพลง
เส้นให้นิดนึง
ครับผมแหมมึงก็ไม่น่าลากออกไป <laughs> ก็คือคุยกับปู่นั่งประชุมกัน
เออ อ่า
แล้วก็บอกว่าเออแบบเฮ้ยเราสองคนมีความรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้พี่ป๊อปก็เลยโยนโจทย์มาว่าอยากให้พูดเรื่องเกี่ยวกับหัวใจพวกเราซึ่งแบบคนอื่นเห็นว่าเป็นคนตลกแต่จริงไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกข้างในรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ปู่ก็เลยแบบอีกสองวันผ่านมาปู่ก็ส่งมาในกลุ่มไลน์ว่า ยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเองแล้วก็บอกโอ้โหอ่าน
เออ เฮ้ยประโยคนี้เด็ดว่ะ
อ่านอ่านประโยคนี้แล้วก็บอกโอเค
เออ
คอนเซ็ปต์นี้จบเลยแล้วปู่ก็ประโยคนี้ประโยคเดียวไปขยายเป็นเพลงนี้เพลงยิ้ม
เออ โหก็แสดงว่าปู่เป็นคนเขียนเนื้อร้องแล้วก็ทำทำนองให้
อืม
ทำนองด้วย
ด้วย
ใช่
เก่งมาก
อืมแล้วพวกคุณทำอะไรกันคะ
ผมก็ทำอ่าทำ
ไปเดิน
อยากด่าเหมือนกันแต่แบบว่าลืมมันมันมันออกอากาศอยู่แล้วก็แล้วก็พูดพูดพูดไม่พอก็ไม่ได้
เออ ออกอากาศออกอากาศเออ เออโทษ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 
ไม่เป็นกูกูเดินออกนะกู walk walk out
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่
เอ้ยเอ้
เลยนะ
ก่อนอยู่ก่อน
ยเอ้ย
ไม่เล็บกรุ๊ปขอร้อง
ไม่เล็บกรุ๊ปไม่เอา
ไม่แต่ว่าตอนนี้มี documentary มาแล้วด้วยก็
ขอร้องไม่เอา
ใช่ครับ
เออ
สามารถนั่งดูได้เลยมีสัมภาษณ์เพื่อนๆร่วมงานแล้ว
ใช่ใช่
พ่อแม่ด้วย
ก็พี่ๆด้วยพ่อแม่
อืม
ไม่มีเขาเราอยู่ยังไงกูถามหน่อย
ใช่ เนี่ยไม่มีเขาเราอยู่ยังไงไม่มึงอะไม่มีเขามึงอยู่ยังไง
โทษโทษเราก็อาศัยความหน้าตาดีของเขาเรียก
กูมาแป๊บเดียวกูก็ไป
เออ
ยอดแชร์อยู่เนี่ย
เขาไม่ได้หน้าตาดีเขาฉลาดแล้วเขาเก่งด้วย
เออเขาพาพวกเราเข้าสู่คอนเท
เออ
ใช่
นต์
เออขอขออนุญาตลาตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ
เออ
เอออะไรวะเนี่ย
ขอขอลาเลยแล้วกันนะฮะ
เออ
เห็นจากปกซิงเกิลตั้งใจเลยป่ะว่าอยากจะขายเป็นลุคโตตลกแบบเนี้ย
อ่า ใช่
เออ
คือ
อืม
คือความเป็นตัวตลกเนี่ยมันเป็น symbolic ของสิ่งที่คนเห็นแล้วก็จะรู้สึกมีรอยยิ้มตลอดเวลาซึ่งมันก็มันก็
อ่า
relate กับเราสองคนว่าคนเห็นโอ๊ตป๊อปอ่ะ
เออ
ก็เตรียมขำแล้วเตรียมสนุกแล้วอะไรเงี้ย
คือจริงๆเท่าที่ดิฉันรู้จักคุณมาคุณไม่ใช่คนตลกนะ
นี่ไงเห็นป่ะคนอื่นไม่รู้ไง
เออ แต่คุณน่ะเป็นคน
ใช่เป็นคนเตี้ย
เออออกอากาศไม่ได้
แต่ผมไม่ค่อยคนสูงผมไม่ใช่คนสูงผมคนเตี้ยต้องร้อยหกสิบกว่า
เออ เออใช่ไหม
คือคือคนก็ไม่
สลูดเลยอ่ะ
คนก็โอ้โหรูดเลยเหรอสะดุดเลยเหรอ
เออ
คือคนอื่นไม่ได้เห็นอีกมุมเราที่เรานั่งนั่งคุยกันเหมือนเราคุยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่แทนตัวตนเราได้ว่าในมุมของคนที่แต่งตัวตลกอ่ะ
ฮะ เออ อืม
ครับ
อืม
อืม
เป็นหรือว่าเล่นเป็นตัวตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีความสุขตลอดเวลาหรอกเขาก็มีความทุกข์แต่คนไม่ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของเขาเท่านั้นเอง
อืม
เวลาไปข้างนอกมีคนมาบอกว่าเฮ้ยพี่โอ๊ตเล่นตลกให้ดูหน่อย
มี
มีป่ะแล้วเธอทำไงอ่ะ
ก็ก็แกล้งบ้าไปเลยยืนเล่นน้ำลาย
แค่นี้โอ้ตลก
แบบเนี้ย เนี่ยไม่ก็เอออะไรอย่างเงี้ย
ตลกว่ะ เฮ้ยแม่งขำว่ะ
คือมันมัน
เออ
ไม่รู้ว่ามันมันจะทำไงอะตลกอะ
เออแค่นี้ก็ขำแล้วว่าขอบคุณมาก
ไว้พระพุทธพุทธเงี้ยเหรอมันก็ไม่ใช่เรื่องไง
มึงพกถาดไว้อันหนึ่งเล่นตลกให้ดู
ฟาดแม่งเลยเหรอนี่วัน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 ทูทูเงี้ยเหรอ
วัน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 
เออชอบชอบได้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  เอ็ม วี จริงๆจะได้ดูกันเมื่อไหร่จ๊ะ
วันที่สามสิบนี้ครับ
โอ้ทำไมปล่อยนานจังเลยอ่ะ
ก็ก็จริงๆแล้วเพลงนี้มันเป็นโปรเจกต์ Exclusive ของ Apple ไงก็จะ
อ๋อ
คือใครที่อยากฟัง
อืม
ถ้าไม่ฟังที่นี่ที่ Mellow ก็ฟังได้ที่
อืม
Apple Music ที่เดียวเท่านั้นนะตอนนี้
อืม
แต่ว่าทุกช่องทางก็คือ
อืม
วันที่สามสิบรวมไปถึง เอ็ม วี ใน YouTube ด้วย
อืม
search ง่ายมาก
อืม
search เอ่อ apple dot co slash โอ๊ตปราโมทหรือว่า apple dot co slash ป๊อปปองกูลก็ได้คือ
อืม
อืม
อยากฟังเพลงของใครก็ไป search หรือว่าถ้าอยากฟังเพลงนี้เลยก็ apple dot co slash i Pretend ครับ ใช้
I Pretend
ถามพี่ป๊อปมั่งดีกว่าพี่ป๊อปมาถึงเนี่ยพี่ป๊อปยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะ
เป็นภาษาอังกฤษ
พูดพูดเยอะแล้ว
อีนี่แย่งพูด
ผมพูดมาทั้งวันแล้ว
เก็บข้อมูล
หมดเลย
เก็บข้อมูล
ทำค่าย
อย่าให้มันพูดเยอะเนื้อเพลงมันยังลืมเลย
ทำไมวะ
มันร้องมัน
โอ๊ต
เออ
มึงพูดเยอะนี่กูปล่อยไอ้ข่าวกูเลยนะ
เบา
เออข้อมูลนี่กูเลย
เก็บเก็บไว้หมดแล้วเมื่อกี้
เออความลับเขาเยอะ
นี่คือมันความลับ
เออ
คุณมาทำค่ายเองลืมถามเนี่ยคุณทำ
มันเยอะ
channel โคตรคูล Channel ตอนนี้มันเป็นค่ายเพลงแล้วอะ
ตอนนี้เป็นโค้ดคูมิวสิกด้วย
คอยคูมิวสิก
เออทำไมอะร้อนเงินหรือไง
จริงๆมันไม่ได้เป็นค่ายนะคือ
เอาละ
เออ
มันเป็นแค่อ่า
ครับ
channel ที่เอาไว้ปล่อยเพลงของเรา
อืม
อืม
โดยที่เราไม่ต้องไปไปปะปนกับกับรายการ เพราะว่าเคยปล่อยเพลงในช่องเดียวกับรายการแล้วโอเคยอด
อ่า
subscribe เยอะจริงแต่ว่าเวลามัน run เพลงอ่ะมัน run เข้าหารายการไงคนก็จะงงว่าเอ๊ะถ้าอยากฟังเพลงฟังที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแยก
อ๋อ กูฟังเพลงอยู่ดีๆ เออ
channel เลยดีกว่าคือไม่ได้เซตตัวเองเป็นค่ายเพลงเพราะไม่ได้มีศิลปินในค่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เออ
เบื่อกับระบบที่มันเป็นค่ายเพลงนะเพราะว่าเราไม่อยากดูแลคนอื่นเยอะเฉพาะ house ของเราที่เป็นโคตรคูลมันก็เยอะแล้วไง
เออ เออ
นี่คุณพูดถึงใครป่ะ
มึงให้กูพูดไหมล่ะ ที่มึงนั่งบ่นไปรถไปเยอะมึงให้กูพูดไหม
ไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
งั้นแสดงงั้นแสดงว่าพี่ทำค่ายทำค่ายทำ channel ของตัวเองแล้วเนี่ยคือนอกจากเพลงแล้วมีอะไรพิเศษให้แบบที่ติดตามผ่าน
เออ
channel อีกบ้างครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีนี่ไงเวลาเวลา
ไม่มีเขาอยู่ยังไง
ไม่ครับเราทำงานยังไงทำจริงเราทำงานยังไง
เออไม่ใช่กูก็ใส่เขาแหละเออเอาต่อต่อต่อ
เออ คือคือคืออ่าตอนนี้มันก็จะมีแบบ cover ของพวกเราหรือว่าเวลาเราไลฟ์อย่างเงี้ย เราก็จะตัดเพลงต่างๆที่อยู่ในไลฟ์ของเรามาลงใน
ครับ
channel ด้วย
อืม
แล้วต่อไปก็จะมี cover แล้วก็เดี๋ยวจะมีศิลปินคนอื่น
อืม
หรือว่าเป็นน้องๆในบริษัทที่ร้องเพลงได้
อืม
รวมไปถึงอาร์ตมารุตผมจะทำเพลงให้อาร์ตมารุตด้วย
อ๋อ เออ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 สามีดิฉันเองค่ะ
เออ ใช่ปล่อยใน channel ตัวเองอะไรเงี้ยคือต่อไปก็จะเป็น
เออ เออ
hub หรือว่าคนที่มีผลงานแล้วไม่รู้จะปล่อยที่ไหนอ่ะเราก็จะเป็น hub แบบปล่อยให้แล้วก็เดี๋ยวมาคุยเรื่องส่วนแบ่งกัน
ดิดิฉันขอเป็นคอรัสได้ไหมคะไม่ขอเป็นนักร้องนำ
คุณร้องเพลงพรผมจำได้
จริงๆฮูฮาฮาฮู
ผมเจอผัวคุณบ่อย
เฮ้ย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 แล้วแล้วยังไงต่อคะดิฉันดิฉันเริ่มประวัติพันพึงแล้วเนี่ย
คนไหน
เจอบ่อยเจอตาม
เออ
อ๋อพี่
อืม
ล่าสุด
รู้จักพี่รู้จักเหรอครับ
รู้จัก
เอ้ยกูกลัวมึงว่ะ
อ๋อ
ล่าสุดก็เพิ่งเจอ
เจอที่ไหนเจอใครเจอร้านนวดใช่ไหมน่ะว่าแล้ว
ที่เล้า ที่เล้าผมเจอที่เล้า
ว่าแล้ว
เออแล้วพี่ไปทำอะไรอะครับ
ผมไปร้องเพลง
อ๋อ
อ๋อ
แต่ผัวเราไปทำอะไร
ไปเล่นดนตรีให้มึงนั่นแหละ โอเคอ่ะพูดถึงเอ่อเพลงนี้หน่อยดีกว่า เอ็มวี
อ่ะ
เพลงนี้หน่อยว่ามันจะแตกต่างจาก documentary ที่เราได้ดูหรือเปล่า
อ่ะพี่ป๊อป
ก็ตัว เอ็ม วี ก็เป็นการตีความจากจากตัวตลกนี่แหละ
เออ
อืม
แล้วก็ โดยส่วนตัวนะผมดู เอ็ม วี ตัวนี้แล้วผมชอบมาก
เออ
แล้วเอาให้คนรอบข้างดูก็ชอบมาก
ใช่
เป็นการตีความ symbolic ของของตัวตลกที่เนี่ยแหละการถูกวาดหน้าลงไปทำไมมันต้องวาดหน้า
อืม อืม
ลงไป เพราะว่าเขาอยากให้ตัวตลกมันรู้สึกตลกอยู่ตลอดเวลา มันต้องมีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา
อืม
ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเวลาที่เราไปเห็นตามสวนสนุกหรือว่าอะไร เขาอาจจะเหนื่อยอยู่ก็ได้ก็อาจจะร้องไห้อยู่หรืออาจจะอะไรอยู่ แต่ว่าสุดท้ายไอ้สิ่งที่มันถูกวาดไว้อะมันจะทำให้รู้สึกว่าไอ้คนเนี้ยเป็นคนที่สนุกสนานอยู่ตลอดเวลา
อืม ใช่
อืม
ก็ในตัว เอ็ม วี ผมว่าตีความมาดีมาก
เศร้าด้วยเศร้า เอ็ม วีเศร้าครับ
อืม
อืมอยากดูเลยอ่ะอยากรอดูเลยอ่ะ
อยากให้รอดูอยากให้รอดูอยากให้รอดู
ผมดู documentary แล้วผมนึกถึงคำหนึ่งอะพี่ที่เขาบอกว่าอะไรนะ คือคนที่หัวเราะดังที่สุดคนที่ยิ้มเยอะที่สุดอะคือคนที่เศร้าแล้วแบบน่าสงสารที่สุดอะ
อ่า
อืม
อืม
ว่า
อันนี้ซันนี่กล่าวไว้ เออประโยคเนี้ยพี่จอดเหรอ
อ่าพี่ชอตพี่ชอตพี่ชอตด้วยพี่ชอตบอกว่าคนที่พยายามจะแข็งแรง
อ๋อ
โดยที่เป็นคนตลกอ่ะแผลจะใหญ่กว่าเดิมคือมันจะยิ่งยิ่งเจ็บปวดกว่าเดิมเพราะว่าทุกคนจะเห็นเราเป็นคนตลกอ่ะ
อืม เออ
อืม
เวลาเราร้องไห้เดี๋ยวเรารู้สึกเฟลอ่ะเราแสดงออกไม่ได้เพราะว่าคนจะงงว่าเอ้า
อืม
เฮ้ยเป็นไรอ่ะมันจะยิ่งยิ่งทวีคูณมากขึ้นอะไรแบบนี้
อืมอ่ะฝากผลงานคุณกับชาว Mellow หน่อยจ้ะ
ก็ฝากครับเพลงยิ้มครับหรือว่า Pretend ครับใครที่อยากฟังก่อนใครเลยก็สามารถฟังได้ที่ Apple Music นะครับในระบบสตรีมมิ่งของ
ครับ
Apple Music เท่านั้นแล้วก็ส่วนใครที่รอดู เอ็ม วี ก็วันที่สามสิบนะครับได้ดูกันแน่นอนส่วนตอนนี้ถ้าใครอยากฟังจริงๆวิทยุก็ที่นี่ครับ
สามสิบ
Mellow ครับ
นี
สุดยอด
่
นี่คมคายมากเลยอ่ะ
สุดยอดจริงๆครับผม
ของดี
สุดยอด
Very good
โอเคไปแล้ว
อ่ะ
ส่งเข้าเพลงแล้วเนี่ยเออ
เอาเนี่ยเร็วเร็วเร็วเข้าเพลงได้แล้วเดี๋ยวจะได้มาเมาเรื่องนั้นต่อ
เอาเดี๋ยว แต่ว่ายังเปิดไม่ได้นี่ใช่ไหมเดี๋ยว
เร็วๆเปิด
เปิดได้เปิด
รอ
ได้เปิดได้เปิดได้เปิดได้ส่งเพลงแล้วเปิดได้เปิดได้แล้ว
ได้เปิดได้เลยอันนี้ได้เลยโอเควันนี้ขอบคุณพี่ป๊อปแล้วก็พี่โอ๊ตมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เออมิ้งมานี่แล้วเร็วเร็วคุย
Mellow Music Release.